ครับ windy dot com นะครับ โอเค อันนี้ ก่อนหน้านี้เราก็พูดถึงเรื่องพายุที่ตั้งชื่อประเทศที่โหดที่สุดในโลกก็คือ โทราจีนะฮะ ส่วนอีกลูกหนึ่ง มันอยู่ไกล มากด้วยนะครับ ก่อนนะ มีพายุอีกก่อตัวด้วยเหรอ มาอีกแล้วนะครับ เอ่อ อ้าว มาอีกแล้วครับ <laughs> พายุมาอีกลูกหนึ่งนะครับ แต่ว่ายังไม่มีชื่อนะครับ เอาเป็นว่า เบี่ยงก่อน อ่ะ ต่อไปครับ โอ้โห พายุอีกลูกนึงก็มาอีกแล้วนะ พายุ ลูกนี้มีชื่อว่า อะไรวะ ขอแป๊บหนึ่งนะ คิดชื่อก่อน ชื่ออะไรวะ เอ่อ หมายี่ โห เฮ้ย หมายี่นี่มันคืออะไรวะ อันนี้หลายคนอาจไม่รู้จักนะฮะ หมายี่ หมายี่หมายถึงช่องแคบ เป็นชื่อช่องแคบครับ ปัจจุบันเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ ตั้งโดยฮ่องกงนะครับ ซึ่งฮ่องกงเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของจีนไงนะฮะ เออ คลิปที่แล้วนี่มันมีห้าใช่ไหม แต่ว่ามาหกครับผม อีกแล้วเหรอ คงเหนื่อยแน่นอนนะครับ งานนี้ พายุลูกนี้ หมายี่ ผมว่ามันอยู่ห่างไกลจากแผ่นดินใหญ่พอสมควรนะครับ เห็นไหม ไกลไหม ไกลนะครับ ผมว่าพายุ หมายี่เนี่ยมันไม่น่าจะมีผลกระทบต่อแผ่นดินใหญ่ประเทศไหนประเทศหนึ่งนะฮะ อย่าง ไต้หวัน ฟิลิปปินส์ ญี่ปุ่น เกาหลี จีน เวียดนาม แล้วก็รวมถึงไทยด้วยนะครับ ผมว่าพายุลูกนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงได้ เพราะว่าที่เห็นนี่นะฮะ มัน มันเป็นทิศทางหรือว่ามันสั้นอะเออ ไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวขอดูอีกลูกหนึ่ง อีกลูกหนึ่งเนี่ยนี้ผมมาเห็นกับตาเลย <laughs> มาอีกแล้วนะครับ มาอีกแล้วครับ โอ้โห เอาว่ะ โอ้โห อีกแล้วครับ เอาแล้ว ผมว่าฟิลิปปินส์คงไม่น่ารอดแน่นอนนะครับ แต่ว่าพายุลูกนี้ยังไม่มีชื่อเลยนะ ดูครับ เนี่ยระดับสามร้อยแปดสิบสามโอ้โห โอ้โห เฮ้ย มาอีกแล้วนะครับ โอเค ผมว่าฟิลิปปินส์ต้องรับมืออีกแล้ว <laughs> โอ้ยตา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 ย อันนี้ผมเห็นกับตาเลยนะครับ โอ้ยตาย ใครก็ได้ ช่วยหยุดพายุนั่นที <laughs> เทพเจ้าคงไม่ได้ช่วยแน่นอนนะครับ เพราะว่าไอ้พายุหมายี่เนี่ยมันมันมันไม่ไป ถึงแผ่นดินใหญ่นะ ผมบอกไปแล้วนะ แต่ว่ามันจะโดนเกาะเล็กๆนะครับ มันมันอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นส่วนหนึ่งเขตไหนเขตหนึ่งนะ มันเป็นดินแดนหรือเปล่าอันนี้ ถ้าให้เดานั้นน่าจะเป็น อินโดนีเซีย ออสเตรเลีย อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ อ่ะ อีกแล้ว เดี๋ยวผมก็ต้องตามอีก <laughs> พายุมันก่อตัวอีกแล้วนะ ปกติมันมีห้าใช่ไหมใช่ มันมีห้า แต่มีหกครับ โอเค เดี๋ยวตามไอ้เจ้านี่ต่อครับผม ไม่ไหววะ
We are in love. I am so in love today. We are in love.
I think I'm gonna run away.
We are in love.
Did you tap my phone lines?
We are in love. Yes, I tapped your phone lines.
I won't lie, you're a very pretty lady.
Thank you.